อ้าว สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้านhathaifishing Sukhumvit แปดสิบห้า นะคะ เห็นซองฟ้าฟ้าตามมาด้วยโลโก้Lito Nabuki นะคะ คงไม่พ้นเจ้า Rare Item นะคะ จะเป็นคัน Rare Item นะคะ เป็นคัน JIGGING มาทั้ง spin แล้วก็ bait นะคะ แต่ว่าได้มาแค่ ประมาณ หกถึงเจ็ด คันเท่านั้นนะคะ ก็คือมี spin หก bait หกนะคะ มันจะเป็น weight rare item นะคะ ก็คือ ศูนย์จุดแปดขีดสองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ อันนี้หยิบซองมาให้ดูว่าซองก็เท่แล้วนะคะ มาดูภายในกันแค่แดน มาต่อกันนะคะ ด้ามก็จะเป็นทรงนี้นะคะ เป็นทรง เอ่อ เป็นทรงพุดเดิ้ลนะคะ slim มากนะ เป็นคัน jigging นะคะ เล่นเหยื่อปลอมทะเลนั่นเองนะคะหกฟุตสามท่อนเดียวนะคะ เนื้อกาไฟ โคตรสวย ด้ามเป็นด้ามแต่งนะคะพรีเมียมมากนะคะ เป็นโฟม อี วี เอ แต่งทรงแบบ เท่ๆนะคะ ทรง Japan เลยแหละ แล้วก็ blank เป็น Super X Cross นะคะ ตัวนี้มาให้เลือกทั้งหมด สาม weight แต่อันเนี้ยมันจะเป็น weight rare item นะคะ ก็คือ weight หายาก พวก weight ศูนย์จุดแปดขีดสองเนี่ยหายากนะคะ jig เหยื่อน้ำหนัก ห้าสิบถึงร้อย กรัมนะคะ แล้วก็ max load แปดกิโล ไม่ได้หมายถึงว่าตกปลาได้แค่ แปดกิโลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูความเหนียวกัน แต่อันเนี้ยให้ดูความสวยก่อนนะคะ resist แต่งนะคะ ของ Lito นะคะ จะตัดดิ้นด้วยขีบทองนะคะ หล่อมาก ตัวนี้คลิป test ค่อนข้างเยอะนะคะ เราไปลอง search ใน YouTube นะเพียบคนเอาไปใช้เยอะมาก ปีที่แล้วเป็นคันกระแสแรงนะคะ ของเพิ่งเข้าแต่ว่าเข้ามาน้อย ปีนี้ของเข้าน้อยนะคะ บอกก่อน นี่ ไกด์ก็สวยนะคะ ไกด์เป็นทรงเคแข็งแรงทนทานแน่นอนนะคะ แล้วคันเขาเป็น Super X Cross ไปจนถึงปลายเลยนะคะ ไม่ใช่ Super X Cross แค่ครึ่งคันนะคะ tip top เป็นแบบนี้นะคะ ความยาวหกฟุตสามเด้งดีไหมเนี่ย อันนี้เป็น spinning นะคะ โอ้โหสะใจอ่ะ ใส่กับรอกเบอร์สองพันก็ได้ หรือว่าเบอร์สามพันก็ได้ ถ้าเกิดใครชอบแบบสายอ่อนๆหน่อย นะคะ ก็จะสวยมาก ส่วน คัน bait นะคะ หนูแนะนำคัน bait เนี่ยใส่เป็นทรงแบบเออรอก jig ที่มันเป็นทรง หยดน้ำอ่ะ อ่า รู้สึกจะเคยจับคู่กับอาบูซอตี้ แต่จริงๆอ่ะถ้าให้หนูแนะนำอ่ะ ตัวนี้ใส่คู่กับ V b a s ไอคาโก้ก็หล่อนะคะ ไม่แรงด้วยราคา เด้งดี อ้าว เดี๋ยวลองงัดกันนิดนึงนะคะ ขอยืมมือหน่อยนะขอยืมมือหน่อย อันนี้คงไม่ต้องไปงัดกันอย่างนี้นะ หนูงัดให้ดูนะคะ อือเป็นไง สั่นลิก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 อ้าว เรามาลองเปลี่ยนมุมกล้องกับคัน spin นะคะ ของงัดแบบโหดๆ โอ้โห มันโหดจริง โหดจริงโหดจังนะคะ สวยมากนะคะ มา โหวันนี้ลูกค้าแบบ โทรกันร้านแตกนะคะ เงินเดือนออกนะคะ หนูบอกก่อนนะคะ อันนี้ spinning อีกนิดได้ไหม ลงไปครึ่งตัวแล้วค่ะพี่ คิดดูดิ ถ้าเจอกระมงไซส์เจ็ดไซส์แปดนี่จะมันขนาดไหนนะคะ อันนี้เป็น bait นะคะ วันนี้ที่แบบ preview แบบมุมกว้างไม่ได้นะ เพราะลูกค้าเยอะแล้วก็โทรศัพท์ดังมาทั้งวันนะคะ น้องๆแอดมินกับนี่เพิ่งจะได้ไปพักเบรกกันก็เลยต้องขอแบบ preview มุมแคบก่อนนะคะ ตอนนี้ยุ่งมาก แต่เราก็รีบลงให้นะคะ ด้ามสวยมากนะคะ ยังได้ราคาโปรเดิมนะคะล็อตนี้ล็อตสุดท้ายกับราคานี้นะคะลดโปรจาก สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหลือ สองพันสามร้อยเก้าสิบ นะคะ ส่งฟรีแต่ขอค่าส่งนะไม่ใช่ขอค่าส่งขอค่าท่อ พี วี ซี สองร้อย บาทแค่นั้นเองนะคะ เพื่อที่มันจะได้แบบกันกระแทกนะคะ ส่วน อี เอ็ม เอส เนี่ยหนูส่งให้ฟรีนะคะ ปกติมันก็ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทอ่ะแต่เราไม่เป็นไรเราส่งให้นะคะ ถ้าใครชื่นชอบคันเวทอ่อนๆนะคะ ดีไซน์ Japan ตั้งงบใบสี่ซ้าห้าพันอย่างเงี้ย ลองมาดูเจ้าตัวนี้นะคะ หนูว่ามันสวยในราคาที่จับต้องได้นะคะ อยู่แค่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเอง ค่าท่อ พี วี ซี สองร้อย บาทนะคะ โอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะคะ ดิ้นสีเดียวนะคะ ก็คือดำน้ำเงินนะคะ เขามีแค่สีเดียวนะ รุ่นนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าด้ามเขาแต่งมาสีนี้นะคะ ยังรอหนูบอกเลยโลโก้เลยหล่อมากนะคะ เบสไปแล้วก็สปินซะหน่อย เนี่ยโทรศัพท์ดังทั้งวันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะขอรีวิวมุมแคบนะคะ เพราะว่า ไม่น่าจะเกินวันวันที่หนึ่งเนี่ย ไม่น่าจะเกินวันที่หนึ่งวันที่สองเนี่ยของก็หมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหนูก็ขอรีบหน่อยนะคะ ลูกค้าที่เป็นแฟนคลับร้าน HathaiFishing เท่านั้นนะคะถึงจะได้ของดีราคาประหยัดไวๆต้องกดติดตามไว้นะคะ เพราะว่าหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะกับคันนี้นะคะ Lito NABUKI JIG เวท rare item นะคะ เวท พี อี ศูนย์จุดแปดถึงสองอ่าลูกค้าหลายๆคนถามมาว่า ศูนย์จุดแปดถึงสอง คืออะไร ก็คือสายที่เราเลือกใส่อะค่ะนะสำหรับมือใหม่ยังไม่เข้าใจก็เลือกสำหรับแบบ เลือกสายที่จะใส่ในรอกกับชุดนี้ เพื่อดู action กลางๆว่า action เขาประมาณไหนก็คือ ศูนย์จุดแปด อ่าก็คือ แปด ปอนด์ถึง ยี่สิบ ปอนด์นะคะบางคนถามว่าเฮ้ยพี่สายแค่เนี้ยอัดโหดได้เหรอ ถึงบอกไงคะ เขาไว้ให้สำหรับมือฉมังที่แบบเขาอยากเล่นความแบบ level hard ขึ้นไปคือสนุกได้อรรถรสนะคะ พวกอย่างเงี้ยหนูใส่สาย พี อี สองนะคะ เล่นกระมงเล่นพวกไซส์ เจ็ดแปด โลนะคะพี่ เออเดี๋ยวนี้สาย พี อี มันเส้นเล็กไง แล้วรอกเราก็จะได้แบบใส่เบอร์ สองพัน สามพัน น้ำหนักมันก็จะได้เบาๆหน่อยเวลาเรา jig เงี้ย ก็จะแบบเอ้ยเหน็บจักแร้ได้นะคะ แล้วน้ำหนักคันกับน้ำหนักรอกมันจะเบานะคะ ข้อดีก็คือเวลาเราเล่นปลาที่มันไซส์ใหญ่กับชุดอุปกรณ์ที่มัน เล็กๆอ่ะ แล้วมันได้หล่อนะคะมันหล่อนะคะ ลูกค้าหลายๆคนก็แบบเอ้ยตามติดตามร้านนี้เพราะว่าชอบจัดของดีราคาประหยัดให้นี่แหละเพราะหนูก็ชื่นชอบการตกปลาสไตล์นี้ก็เลยแบบเอ้ยเราก็เลือกจัดให้ลูกค้าในสไตล์ที่เราชอบนะคะ ดีแล้วถูกต้องมีจริงนะคะกับร้านhathaifishing Sukhumvit แปดสิบห้านะคะ คิดดูว่ามันจะสนุกขนาดไหน เอ้ย เนี่ยจับหมุนวนอยู่คันเดียวเนี่ยงัดตลอดเวลาแต่ขอนิดนึงเวลาไปงัดกันเองเนี่ยบางคนน่ะจับไกด์ยังไม่ตรงเลยนะคะแล้วก็หักผิดด้านด้วยอันนั้นหักนะคะ ไม่ว่าจะคันอะไรก็หักนะคะพี่หนูบอกไว้ก่อนนะแล้วก็ขอความกรุณาอย่าไปทำอย่างนี้ที่ร้านอื่นนะคะบางคนเดินไปถึงร้านเขาแล้วก็ไปจับแล้วก็งัดงัดเล่นเนี่ยไปจับ stand เขาแล้วก็งัดอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
โดนเขาด่ามาไปช่วยเขาได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาด่าเอานะคะแล้วก็ไปบอกเขาว่าพี่ร้านหทัยยังทำได้เลยเขาด่านะคะพี่เขาโทรมาด่าหนูนะคะ ไม่เอานะคะเป็นมารยาทที่ไม่ดีไม่งามน่าเกลียดมากนะคะมาทำร้านหนูหนูก็ด่านะคะพี่เขาเรียกว่าไม่มีมารยาทนะคะอยากจะขอเขางัดบอกเลยพี่ผมของัดหน่อยอย่างเงี้ยจับโคนนะคะแล้วให้พี่ให้หนูจับปลายให้ อ่า แล้วจับไกด์ให้ตรงหนูก็จะดูให้ไกด์ตรงปุ๊บหนูงัดเลย เนี่ย อ่ะของงัดแบบโหดๆเฮ้ยมันต้องโหดท่านี้เบอร์นี้เลยเหรอเนี่ยเนี่ยเห็นมือไหมคะ เออมันต้องงัดเป็นนะคะอย่าไปซีซัวไม่มีมารยาทนะคะวงการตกปลาเราจะต้องมีมารยาทด้วยนะคะไปคู่ๆกันนะคะไม่งั้นเราก็ไม่ชอบใช่ไหมมีคนมาไม่มีมารยาทใส่เราถูกไหมก็เหมือนกันนะคะตกปลาแล้วช่วยกันช่วยกันปลดปลานะคะไม่ใช่ตกปลาแล้วก็ไปแซวเขาโอ้พี่โอ้ยแล้วไปโหเขาไม่เอานะคะมือใหม่ๆเขาตกปลาเนี่ยเราจะได้ไปสอนเขานะคะโอ้ยนอกเรื่องกันไปสักไกล เตรียมเลยนะคะเดี๋ยวจะจัดชุดสปินอีกสักชุดหนึ่งนะคะกับเจ้าคันนี้นะคะแต่ขอเป็น weight หนึ่งจุดห้าขีดสี่แล้วกันบางคนเจอ weight ตกใจอีกอุ้ยแข็งไหมพี่เดี๋ยวหนูจัดให้นะคะแต่ถ้าใครที่ชอบ weight อ่อนๆหนูแนะนำเจ้าตัวนี้นะคะ ชุดนี้นะคะ รอก bait เนี่ยแนะนำว่าใส่กับไอคาโก้ก็ได้นะคะชุด bait นะคะแต่ถ้าชุด spinning เนี่ยหนูแนะนำว่าเออ G-Max แลจินเบอร์ สองพัน ก็ได้นะคะหรือว่ารอกเบอร์ สองพัน สองพันห้าร้อย สามพัน ทั่วไปได้อยู่นะคะที่มันเป็นลูกปืนกันน้ำเค็มนะคะไปได้แล้วนะคะพร้อมรบนะคะโอเคจ้าไปดีกว่าสวัสดีค่ะ